สวัสดีครับ เรามาพบกับ Electric Workshop กันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้จะสอนการเขียนวงจรไฟฟ้า control ควบคุมมอเตอร์และอุปกรณ์ที่สามารถทดสอบการรันวงจรในโปรแกรมที่เขียนได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปประกอบตู้ control ควบคุมในงานระบบไฟฟ้า จะสอนเขียนตั้งแต่เบื้องต้นพื้นฐานเพื่อให้คนที่ดูยังไม่เข้าใจในระบบไฟฟ้า control ก็เข้าใจหลักการทำงานได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้ระบบไฟกันได้เลยนะครับ เรามาเรียนรู้ไฟฟ้าบ้านเรานะครับ step ที่หนึ่งไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยจะมีที่สายเดินภายนอกจะมีเป็นประเภทสามเฟสสี่สายนะครับในตัวอย่างสัญลักษณ์จะเขียนแบบนี้นะครับ จะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามสัญลักษณ์เขียนว่า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะแล้วก็ neutral ส่วน พี อี จะเป็นกาวที่ ตอกลงตามเสาไฟฟ้าที่เห็นภายตามเสาไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราจะมาเดินเดินเดินเข้าควบคุมมอเตอร์ยังไงนะไฟสามสามเฟส แต่ละเฟสนี่แต่ละเฟสเฟสถ้าเราเทียบศักย์จากวัดการวัดนะ แอล หนึ่ง วัดเทียบศักย์กับ neutral ก็จะได้สองร้อยยี่สิบ แอล สอง เทียบศักย์กับ neutral ก็ได้สองร้อยยี่สิบ แอล สาม เทียบศักย์กับ neutral ก็จะได้สองร้อยยี่สิบแต่ถ้าเราวัดระหว่างเฟสกับเฟสนะก็จะได้สามร้อยแปดสิบมอเตอร์นี่มอเตอร์มอเตอร์จะเป็นประเภทสามเฟสที่ต้องเอาทั้ง ทั้งสามเฟสนี้เข้ามอเตอร์ เรามาวิธีการเดินสายและการต่อการเขียนวงจรนะครับสมมติเรามีมอเตอร์สามเฟส ลากไฟสามเฟสเข้ามอเตอร์เลย ตอนนี้เราเราจ่ายเราจ่ายไฟมอเตอร์เลย มาดูการจ่ายมาดูรายการ run นะครับ มอเตอร์จะทำงานนะ หยุดจ่ายไฟ ถ้าเป็นแบบทั่วไปที่ ที่คนทั่วไปตัดเขาก็จะหาตัวเบรกเกอร์สามเฟสมาใส่ ปิดเปิด จะเอา ลบ ต้องใส่สามเอา เอาเบรกเกอร์สามเฟส ใช้ เป็น main breaker เอ็ม ซี บี main circuit breaker นะครับ เดินสาย เดินสายก็ เข้าเบรกเกอร์นะ ให้ออกจากเบรกเกอร์มาเข้ามอเตอร์ นี่เรามาดูการ run ถ้าเรากด ปรับเบรกเกอร์ลงมอเตอร์หยุดทำงาน ปรับเบรกเกอร์ขึ้นมอเตอร์ทำงาน ตอนนี้เราจะควบคุมมอเตอร์โดยใช้สวิตช์ สวิตช์ที่กระแส สวิตช์กระแสน้อยๆที่มาควบคุมมอเตอร์ไฟสามเฟสซึ่งเป็นสายไฟ main ใหญ่ที่เดินสามเฟสที่เดินเข้าหามอเตอร์นี้ควบคุมยังไงครับที่เป็นสวิตช์หน้า contact เดียว เราใช้เราจะใช้วิธีไงมาดู เราจะมาดู step ต่อไปในการเดิน wiring สายนะครับ